เมื่อกี้เราคุยกันบนรถมีเรื่องหนี้เนาะ
ใช่
หนี้หนักมาก
เหลือเงิน7 บาทอะทุบกระปุกเลยนะซื้อมาม่ากิน ผ่านมาแล้ว แต่โชคดีกูมีงาน
อืม
7 บาทเดี๋ยวรอวันอังคารพุธได้มาเล่นแซบอินดี้เดี๋ยวได้ตังค์เว้ยเงินที่เล่นแซบอินดี้มันคือเงินหล่อเลี้ยงรายอาทิตย์
อืม
นี่พูดแล้วก็จุก เงินอาทิตย์เนี่ย สามารถทำให้อินกินอยู่กับสามีได้ ชีวิตมันเริ่มดีเพราะมันวางแผนไงวู้ดดี้
อืม
สิ่งหนึ่งที่ไม่เคยพูดอินเสียเพื่อนไปคนหนึ่งจากการที่เป็นหนี้เพื่อนแล้วบอกเพื่อนตรงๆว่ามึง กูขอ เอาเงินไปจ่าย พวกที่ต้องเสียดอกเบี้ยก่อนได้ไหม เพื่อที่พอกูจ่ายหนี้ก้อนนี้หมดแล้วอ่ะ กูจะมีตังค์ส่งมึง คืออินเป็นคนมีสัจจะ เราปิดตรงนี้ปุ๊บเราจะมีเงิน 50,000 ส่งคุณ ทุกเดือนเดือนละ 50,000 เสียเพื่อนไปคนหนึ่งเพราะ ไม่ใช่เป็นหนี้แล้วไม่จ่าย แต่เพราะพูดความจริง จริงใจพูดความจริงเกินไปจนเขาแบบแต่อินไม่เสียใจนะอินบอกเพื่อนประโยคสุดท้ายที่อินคุยกับเพื่อนแบบเพื่อน คุยกันอินบอกว่า อย่างน้อย อิน กูก็ไม่ได้โกหกมึง
อืม
คำเดียวเลยจากนั้นมาอินไม่เคย คุยกับเพื่อนคนนี้แบบเพื่อนอีกเลย
เราไปพูดความจริงว่า
พูดความจริงว่ากูมีตังค์แต่กูขอไปจ่ายก้อนจ่ายดอกก่อนได้ไหม
อืม
แต่ความเป็นเพื่อน
สิ่งที่เขาตีความว่า
เขาที่คำว่ากูต้องไปนั่งรอเศษเงินเล็กๆทั้งที่กูช่วยมึงมาตลอดกูช่วยมึงโดยไม่หวังอะไรเลยแล้วกูก็ไม่ได้ของกูก็ไม่ต้องจ่ายดอก
อืม
อินไม่เคยคุยกับพี่ต่ายเลยนะ ไม่เคยคุยกับผู้จัดการไม่เคยคุยกับใครเลยแล้วอินว่าเขาต้องดูอยู่
และยังไม่ได้คุยจนถึงวันนี้
ใช่
ถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยพวกรายการทีวีก็บอกว่า มีอะไรจะบอกเพื่อนไหมตอนนี้เพื่อนคนนี้นี่เป็นเพื่อน
เป็นเพื่อนสนิทค่ะเป็นเพื่อนสนิทเลย
รัก
จะบอกเพื่อนเหรอว่า อินไม่ลืมบุญคุณแน่นอนคนเป็นหนี้ต้องใช้หนี้
เออ
อย่าหนีหนี้
เออ
บางทีแบบอินมีเจ้าหนี้เป็น10 เจ้าเลยอ่ะอินก็เลยบอกว่าคำนวณเลยคำนวณงานกูเข้าวันไหนโอเค อีก7 วันเงินจะเข้า 50,000 เดี๋ยวกูเฉลี่ยให้เท่าๆกันเลยแล้วก็จดไว้
มันเริ่มจากอะไร
ธุรกิจโรงเรียน10 กว่าปีที่แล้วทำร้านอาหารทำอยู่นั่นน่ะทำเป็น10 ที่เลยร้านอาหารน่ะ
10ที่
ทำเป็น10 ที่เลย
ลงไปเป็นล้านๆเลย
โอ้โหหลายตังค์ทำจนสุดท้ายมาทำร้านอาหารกับแฟน
เออ อืม
2 คน ก็เจ๊งไม่เป็นท่า
อืม เจอหรือยังว่าเราเจ๊งเพราะว่าเรา
ทำไม่เป็นแหละ
ทำไม่เป็น
แล้วก็รู้เลยว่า เปิดอะไรที่มันเทาๆอ่ะเราสองคนกับแฟนอ่ะทำไม่ได้อินเดินเข้าไปในแบงค์เลยนะวูดดี้พอเราเข้าไปเสนอหน้าเข้าไปแบบไม่มียางอายไม่ต้องอายเลยบอกเขาไปตรงๆเขาจะหาวิธีช่วยเราเพื่อนแม่อัพ
และมากสุดอะคือเท่าไหร่
ประมาณ5 ล้านนะ
ก็ต้องเปลี่ยนความคิดใหม่นะว่าฉันจะทำยังไงที่จะมีชีวิตที่ได้เงินเดือนเดือนละล้าน
โอ้โห มันยากอะ
ได้เดือนละล้านแปลว่าต้องได้อาทิตย์ละ 250,000
ใช่
ต้องเปลี่ยนคำพูดก่อนสิมัน ท้าทาย
มันท้าทาย
250,000 ต่ออาทิตย์ นี่คือวิธีคิดของเรานะ14 ชั่วโมงต่อวันชั่วโมงละ 2,500 เฮ้ย
เฮ้ยเอ้ยไหวเว้ย
ใช่ป่ะเอาสิ่งที่เราทำอยู่อะแล้วให้มันเป็น 2,500 ต่อชั่วโมงมันก็จบละ
อืม
มันมีทางเนอะ เราว่านะสิ่งที่จะหาเงินได้ดีที่สุดคือสิ่งที่อยู่กับตัวเราและเราไม่รู้ตัว